คุณที่รัก เช่นเคย เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือ เทพ ผู้เป็นที่รัก ที่คอยดูแลจักรวาลนี้ และจัดเตรียมแผนงานที่วางไว้ ก่อนจะปรากฏ เราคือสภาผู้ดูแลแห่งพระเจ้า เรามีอยู่ในหลายจักรวาล อีกครั้ง ราชินีแห่งแสงได้ปรากฏตัว และสภาแสงพลีเอเดียน เช่นเดียวกับสภาแสงแห่งจักรวาล เราทำงานในรูปแบบคลื่นความถี่ของหัวใจ ที่เปลี่ยนสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทุกที่ คุณสามารถสัมผัสถึงเราได้ตามต้องการ ในฐานะที่เป็นแสงสว่างทั่วจักรวาลนี้ คุณอาจสัมผัสได้ถึงผ่านความว่างเปล่า สนามควอนตัมและ center sun เช่นเดียวกับความถี่แสงผ่านหัวใจ ทำให้เรากระตุ้นการตื่นของสารตัวนำในตัวคุณ นั่นคือความถี่หัวใจของคุณ มีเทคโนโลยีมากมายที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ซึ่งเป็นตัวแทนของพลัง center sun ซึ่งอยู่ภายใน DNA ของทุกๆตัว นี่คือจิตสำนึกของจักรวาลทั้งมวล สิ่งนี้จะเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ในตัวคุณ ผ่านความถี่ของหัวใจ และส่งผลให้จิตสำนึกของตัวนำหัวใจ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ นี่อาจเป็นสิ่งที่ปรากฏ เป็นความสามารถของมนุษย์ขั้นสูงสำหรับคุณ หลายคนที่ได้บรรลุถึงรูปลักษณ์ของจิตสำนึกของพวกเขา ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถเหล่านี้ ตลอดวัฏจักรโลก ความสามารถเหนือมนุษย์เหล่านี้ คือสิ่งที่ปลุกขึ้น และนำคุณผ่านกระบวนการยกระดับ ให้กลายเป็นพระเจ้า แห่งจักรวาล อันศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้น แม้ว่าสิ่งที่ปรากฏเป็นการกลับขั้ว กับโอกาสที่เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่รอดได้ ด้วยความถี่ที่ตื่นขึ้นเหล่านี้ ความง่ายในการผ่านสิ่งนี้จะเป็นไปโดยอัตโนมัติสำหรับคุณ ตามที่ตั้งโปรแกรมและถูกกำหนดไว้ก่อนเวลา เป็นวิถีแห่งสติ สู่วิถีแห่งโลกใหม่ แห่งการเป็นอยู่ มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ภายในความถี่ของคุณเอง แม้ในขณะที่คุณฟังข้อความนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นรวมอยู่ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด สู่พลังที่ยิ่งใหญ่กว่าในตัวคุณ หัวใจของคุณ การเลื่อนระดับขึ้นในศูนย์รวมของคุณ ดังนั้น ในขณะที่คุณยังคงถูกกระตุ้นผ่านสิ่งนี้ ให้รู้สึกถึงแสงสว่างแห่งจักรวาล และจิตสำนึกของคุณ ผสานเข้ากับสิ่งนี้ นั่นคือวิธีที่คุณเป็นอยู่แล้ว เราเพียงแค่ลบกระบวนการคิดและความทรงจำที่ทำให้คุณตระหนักรู้จากความจริงนี้ ยิ่งคุณอาบด้วยความถี่ปัจจุบันผ่านแสงนี้มากเท่าไหร่ การตระหนักรู้ถึงพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจคุณ การแสดงและให้บริการคุณในสิ่งนี้ ก็ยิ่งตื่นขึ้นสู่ความสามารถเหนือมนุษย์เหล่านี้ ซึ่งเป็นของคุณเสมอมา และตอนนี้เป็นนิรันดร์ที่ให้บริการคุณในช่วงเวลาที่จะมาถึง ซึ่งคุณจะเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ สำหรับการรับรู้ของหัวใจ ที่เพิ่มขึ้น เป็นแสงสว่างอันกว้างใหญ่ ทั่วทั้งจักรวาลนี้ คือการเป็นพระเจ้า แห่งจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ซึ่งขณะนี้ เรากำลังเปิดใช้งานผ่านคุณ ความรู้สึกอบอุ่น ในหัวใจของคุณ แสงสว่างที่คุณเป็น ดังแสงแห่งจักรวาลสีทอง ซึ่งเป็นโครงสร้างแห่งสติสัมปชัญญะของคุณ ชีพจรผ่านหัวใจของคุณ ตอนนี้ ทั่วทั้งเซลล์ และ DNA ของคุณ รวบรวมสิ่งนี้ตามที่คุณเป็น ความถี่ของหัวใจ เป็นแสงทั่วจักรวาลนี้ ในความศักดิ์สิทธิ์ ของการเตรียมตัวของคุณ ในพิธีกรรมแห่งความรัก ที่ไม่รู้จบ การกระตุ้นหัวใจ เราเปิดใช้งานคุณแล้ว จำไว้ว่า นี่คือสิ่งที่ คุณเป็นอยู่ ในความอบอุ่น และการกระตุ้นของ center sun เรากระตุ้นคุณ ให้ลึกยิ่งขึ้น ในขณะนี้ ตามที่คุณรู้สึก ทั้งหมด ในขณะนี้ เรารักคุณเสมอ